สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ บุษบาแม่ม่ายหัวใจแกร่งตอนที่246อินเดียอ่านโดยนุไอศูนย์ บุรุษไปรษณีย์นำเอกสารส่งให้มินิ บุรุษไปรษณีย์ขอดูบัตรประชาชนและให้เธอเซ็นรับเอกสารและยังมีจดหมายถึงหนุมานอีกหนึ่งฉบับแต่ยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยเสียงบุษบาก็ดังขึ้นว่าใครมามินิ มินิสะดุ้งสุดตัวเธอรีบเอาซองจดหมายที่ภายในมีพาสปอร์ตใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อคลุมอาบน้ำแล้วมินิก็ร้องตอบแม่ว่าบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมาย บุษบาเดินมาที่ประตูเธอทำหน้าดุใส่มินิที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยมินิจึงหลบอยู่หลังประตู บุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายของหนุมานให้บุษบารับไว้ มินิดึงจดหมายที่ส่งถึงหนุมานจากมือแม่มาวางไว้บนโต๊ะที่ห้องโถงโดยไม่มีใครสังเกตว่าจดหมายฉบับนั้นส่งมาจากอโศกคูรานา ที่สำนักงานคาตริเล่าให้กัมโมฟังว่ามินิทำพาสปอร์ตเพื่อเอาไว้หนีไปกับมิกกี้โดยมินิไม่ได้บอกเรื่องพาสปอร์ตให้บุษบารู้ กัมโมยิ้มทำตาโตบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องดีหากมินิไม่อยู่สักคนเราก็จะยึดร้านของแม่เธอคาตริบอกให้กัมโมคิดว่าตอนนี้ร้านก็เป็นของเราแล้วให้รอดูต่อไปก็แล้วกัน ที่บ้านหนุมานขณะหนุมานบุษบาและลาลาช่วยกันล้างและเตรียมอุปกรณ์ทำตะเกียงบุษบาบอกหนุมานว่ามีจดหมายถึงเขา หนุมานถามว่าเป็นจดหมายอะไรบุษบาบอกไม่รู้เธอไม่ได้เปิดดูทำไมเธอจะต้องเปิดดูจดหมายซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของหนุมานด้วย หนุมานยิ้มบอกในจดหมายจะมีอะไรเป็นส่วนตัวทำไมบุษบาจะเปิดอ่านไม่ได้ บุษบาบอกเธอไม่รู้หรอกบางทีอาจเป็นจดหมายจากแฟนเก่าของหนุมานก็ได้ หนุมานรีบพูดว่าเขาเป็นคนที่ไร้เดียงสามากเขาไม่มองผู้หญิงอื่นนอกจากภรรยาเขาเท่านั้นเขาเป็นคนที่มีศีลธรรมมาก ลาลาหัวเราะลั่นและบอกว่าแล้วที่หนุมานตามจีบผู้นำล่ะลาลาถามบุษบาว่าจำได้ไหม บุษบาตอบลาลาว่าเธอจำได้แม่นทีเดียว บุษบาพูดต่อไปอีกว่าสาวๆต้องชอบหนุมานเยอะแน่ๆลาลายิ้มและบอกว่าอย่าให้พูดเลย หนุมานเป็นเหมือนพระกฤษณะในสถานีตำรวจทุกแห่งในพาเทียลา บุษบายิ้มขณะที่หนุมานหน้าเสียคิ้วขมวดเข้าหากันหนุมานถามลาลาว่าจะใส่ร้ายเขาทำไม ลาลายิ้มรีบปฏิเสธ บุษบาดุหนุมานว่าจะขู่ลาลาทำไม หนุมานหน้ายุ่งบอกเขาไม่ได้ขู่แต่เขากำลังพูดความจริงเขาถามถึงจดหมายฉบับนั้นว่าอยู่ที่ไหนเขาจะอ่านให้เธอฟังจะได้ชัดเจนว่าไม่ใช่จดหมายจากผู้หญิงอื่น บุษบาหัวเราะบอกเธอพูดเล่นและเธอไม่สนใจเรื่องจดหมาย หนุมานยืนยันว่าเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียวแค่ไหนเขาจะอ่านจดหมายต่อหน้าบุษบา บุษบาบอกมินิเป็นคนเก็บจดหมายเธอไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน หนุมานจึงเดินหาจดหมายฉบับนั้นลาลาหันมายิ้มกับบุษบาแล้วพูดว่าบุษบากำลังแกล้งหลอกผู้ชายที่น่าสงสาร หนุมานเดินหาจดหมายไปทั่วปากก็บ่นพึมพำตลอดเวลาว่าภรรยามีสามีเป็นเสมือนพระเจ้าแต่ภรรยาเขากลับสงสัยในตัวเขาเขาจะเอาจดหมายให้เธอดูแล้วหนุมานก็หาจดหมายเจอเขาร้องบอกบุษบาที่อยู่ชั้นบนว่าเขาเจอจดหมายแล้วเขาจะอ่านให้เธอฟังแต่เมื่อหนุมานเห็นชื่อผู้ส่งจดหมายมาเขาก็อึ้งไป บุษบาลงมาจากชั้นบนเธอถามหนุมานว่าไหนบอกว่าจะให้เธอดูจดหมาย หนุมานรีบเดินหลบไปที่ตู้เสื้อผ้าของเขาแล้วบอกว่าไม่มีอะไรบุษบายังคงยิ้มเดินตามไปเธอถามว่าไหนบอกว่าจะให้เธออ่านจดหมายนั่น หนุมานอึกอักบุษบายิ้มจ้องมองเขาแล้วพูดว่าเป็นจดหมายจากแฟนเก่าจริงๆหรือนี่ หนุมานรีบเอาจดหมายซุกไว้ใต้กองเสื้อผ้าในตู้แล้วหยิบเอกสารอื่นมาแทนเขายื่นส่งเอกสารนั่นให้บุษบาดูบุษบาเปิดออกดูก็บอกว่าก็แค่บิลค่าไฟบุษบาเห็นหนุมานมีสีหน้าบึ้งตึงเธอจึงถามว่าแค่บิลค่าไฟทำไมต้องอารมณ์เสียด้วยหนุมานรีบปรับสีหน้าเป็นปกติแล้วบอกว่าเขาไม่เป็นอะไรแล้วเขาก็ยิ้มถามต่อไปว่าทีนี้เชื่อใจเขาหรือยัง บุษบายิ้มบอกเธอไม่เคยสงสัยในตัวเขาอยู่แล้วเธอก็แค่ล้อเล่นเท่านั้น บุษบาชวนให้หนุมานไปทำตะเกียงน้ำมันกับเธอ หนุมานพยายามบ่ายเบี่ยงว่าติดธุระสำคัญแต่บุษบาก็ดึงเขาไปจนได้ แท้จริงแล้วธุระสำคัญของหนุมานก็คือเขาต้องการอ่านจดหมายนั่นว่าอโศกเขียนอะไรถึงเขา ช่วงกลางคืนหนุมานลงมาเปิดจดหมายอ่านเป็นจดหมายที่อโศกเขียนถึงเขาโดยบอกว่าเขารู้ว่าหนุมานต้องไม่พอใจหากเขาเขียนจดหมายถึงบุษบาเขาจึงเขียนถึงหนุมานแทนและเขาได้ส่งเงินมาพร้อมกับจดหมายฉบับนี้จำนวน 50,000 รูปีส่วนหนึ่งเป็นค่าเดินทางมาลอนดอนที่บุษบาออกให้เขาก่อนซึ่งเขาสัญญาว่าจะคืนให้บุษบา เพราะบุษบาไม่ต้องการรักษาความสัมพันธ์ใดๆกับเขา แม้ตัวเขาจะอยากเป็นอิสระตัดขาดจากความสัมพันธ์ทุกอย่างแต่มีความสัมพันธ์หนึ่งที่ยังคงผูกพันเขากับภรรยาของหนุมานนั่นก็คือมินิ เขาเป็นพ่อของมินิเขาก็มีสิทธิ์ที่จะติดต่อกับลูกสาวเขา เขาเคยส่งของขวัญให้มินิในวันเกิดแต่ปีนี้เขาทำไม่ได้ เขาขอให้หนุมานหักเงินจำนวน 18,000 รูปีคืนให้บุษบาเป็นค่าเดินทางที่เธอออกให้เขา ที่เหลือมอบให้มินิและบอกว่ามาจากพ่อที่โชคร้ายของเธอ ให้มินิเอาไว้ซื้อของที่ต้องการเขาไม่รู้ว่ามินิชอบหรือไม่ชอบอะไรเพราะไม่ได้เจอมินิหลายปีแล้วและมีจดหมายถึงมินิอยู่ในซองนี้ด้วย บางทีมินิอาจจะรู้สึกดีขึ้นและยกโทษให้เขาหากได้อ่านจดหมายที่เขาส่งมาด้วยนี้ หนุมานเหลือบมองมินิที่นั่งทำไส้ตะเกียงไฟอยู่ไม่ห่างนักในใจก็ลังเลว่าเขาจะบอกมินิดีหรือไม่ มินิหันมาร้องเรียกให้หนุมานช่วยเธอใส่น้ำมันตะเกียงหน่อยแต่หนุมานยังคงยืนเหม่อมองมายังเธอ มินิเรียกซ้ำหนุมานจึงได้สติเขารีบเก็บจดหมายใส่กระเป๋าเสื้อไว้แล้วเดินเข้าหามินิ มินิคุยกับหนุมานอย่างรื่นเริงแต่ในใจหนุมานกลับคิดถึงแต่ข้อความในจดหมายที่อโศกบอกว่าเห็นความเกลียดชังในดวงตามินิซึ่งนั่นทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดแต่ความเกลียดชังนี้ก็ทำร้ายมินิด้วยเช่นกันเขาจึงเขียนจดหมายถึงมินิด้วยเพื่อเธอจะได้คิดทบทวนแล้วสักวันหนึ่งเธอจะได้ยกโทษให้พ่อของเธอ หนุมานเอื้อมมือไปลูบศีรษะมินิอย่างทนุถนอมสีหน้าของเขาเศร้าสร้อยน้ำตาเอ่อคลอจนมินิรู้สึกประหลาดใจต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น หนุมานบอกไม่มีอะไรแล้วเขาก็ช่วยมินิเติมน้ำมันในตะเกียงแล้วเสียงพลุก็ดังขึ้นทั้งสองหันมาอวยพรให้กันว่าให้มีความสุขในวันดิวาลี หนุมานกอดมินิไว้พลางก็นึกถึงคำพูดของบุษบาที่บอกว่า เธอไม่อาจทนให้มินิอยู่ห่างจากเธอได้และเธอรู้สึกผิดที่ไม่อาจให้ครอบครัวที่จะผูกพันเธอไว้กับเรา หนุมานมีสีหน้าเศร้าสร้อยมินิยิ้มอย่างมีความสุขแต่แล้วเธอก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ วันรุ่งขึ้นลาลาบังเอิญพบกับคาคิเชนจันและชามมิ่งที่ออกมาเดินข้างนอกต่างฝ่ายต่างอวยพรให้กันลาลาบอกคาคิเชนจันว่าปกติวันดิวาลีเขากับหนุมานจะฉลองกันจนเมาลาลายิ้มและพูดต่อไปว่าแต่ปีนี้เขาคงต้องฉลองคนเดียวจุดตะเกียงสั่งอาหารมาทานแล้วก็นอนอย่างมีความสุข คาคิเชนจันพูดกับชามิ่งว่าความเหงาไม่ได้เกิดเฉพาะตอนเข้าสู่วัยชราเท่านั้นคนเราเหงาได้ทุกเมื่อลาลามีความสุขมากเมื่อหนุมานมีครอบครัวเพราะหนุมานจะไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไปแต่ลาลาเองกลับต้องโดดเดี่ยว ลาลายิ้มบอกนั่นเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเขามีความสุขมากที่หนุมานได้บุษบาเป็นภรรยาและมีลูกสาวที่ฉลาดอย่างมินิทุกอย่างดีสำหรับหนุมาน ชามมิ่งพูดขึ้นว่าครั้งนี้ครอบครัวของเธอก็ไม่ได้อยู่กับเธอแต่ที่นี่เธอก็ยังมีครอบครัวคือมินิและนาอีม แล้วชามมิ่งก็ชวนลาลาให้ร่วมฉลองกับพวกเธอ คาคิเชนจันเห็นด้วยเขาบอกว่าวันดิวาลีไม่ควรฉลองเพียงลำพัง แล้วคาคิเชนจันก็หันไปกระแสชามมิ่งพร้อมกับพูดว่าอีกทั้งเราก็ไม่ใช่คู่แต่งงานใหม่ด้วย ลาลาหัวเราะบอกว่าทั้งสองดูไม่เหมือนคนที่แต่งงานกันมานานแล้วดูเหมือนเพิ่งจะแต่งงานกันมากกว่า ชามมิ่งยิ้มเอียงอายก่อนจะถามลาลาว่าทำไมเขายังไม่แต่งงาน ลาลาบอกปัญหาอยู่ที่ว่าที่พ่อตาของเขาที่ไม่ยอมให้แต่งงาน เขาคุยกับพ่อตาไม่รู้เรื่อง ชามมิ่งถามทำไมไม่พาผู้ใหญ่ไปคุย ลาลาบอกเขามีเพียงพระเจ้าเท่านั้น ชามมิ่งจึงบอกให้ลาลาพาว่าที่พ่อตาเขามาพบเธอที่บ้านนาอีมพรุ่งนี้เธอกับคาคิเชนจันจะคุยกับเขาให้ คาคิเชนจันบอกหรือจะให้พวกเขาเป็นฝ่ายไปหาว่าที่พ่อตาก็ได้ ลาลาบอกเขาจะหาทางพาว่าที่พ่อตามาหาชามมิ่งกับคาคิเชนจันที่บ้านนาอีมเอง ลาลาขอร้องไม่ให้บอกเรื่องนี้กับหนุมานเพราะหนุมานจะดุเขาและให้เขาไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานที่แปลกๆตอนนี้หนุมานแต่งงานแล้วแต่หนุมานไม่สนใจเขาเลย ชามมิ่งยิ้มขำแล้วลาลาก็รีบลาทั้งสองเมื่อนึกได้ว่าต้องไปหาหนุมาน เมื่อลาลาขี่จักรยานไปแล้วคาคิเชนจันก็พูดกับชามมิ่งว่าพระรามมีหนุมานหนุมานก็มีลาลาอยู่ที่นี่ จบตอนที่246สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ